ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 625 ทุกคนต่างพึ่งพากำลังของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงการหยิบน้ำแข็ง และพวกเขาก็มองหน้ากัน ถังซานขมวดคิ้วเล็กน้อยเหลือบมองอย่างครุ่นคิดที่ห้องโถงใหญ่ของเผ่าสาวน้ำแข็งหันศีรษะของเขาและพูดกับฝูงชนว่า ไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่และปกป้องส่วนที่อันตรายถึงตาย การเลือกน้ำแข็งตอนนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ส่วนที่เสียชีวิต ดังนั้นจึงไม่ได้ทำให้ถังซานรู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรง เห็นได้ชัดว่าเป็นการทดสอบสำหรับทุกคน ถังซานกล่าวในใจว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจที่ข้าพ่ายแพ้ในตอนนั้นจริงๆ ระหว่างทางจะมีอาวุธทุกชนิดที่เกิดจากผลึกน้ำแข็งปรากฏอยู่รอบตัวทุกคนและจะทุบทุกคนโดยไม่คำนึงถึงหัวหรือหางและแม้แต่น้ำผลึกน้ำแข็งก็ปรากฏบนพื้น ก็มีบ้างรูเลือดที่ก้น หลังจากที่ทั้งหมดเผ่าสาวน้ำแข็งไม่ต้องการชีวิตของพวกเขา ทุกคนทำงานหนักและบุกเข้าไปในการปิดล้อมอย่างรวดเร็ว พวกเขาปรับให้เข้ากับกฎขององค์การปรากฏตัวของอาวุธผลึกน้ำแข็งและมาใกล้เผ่าได้อย่างง่ายดาย ยิ่งคุณเข้าใกล้เผ่าสาวน้ำแข็งมากเท่าไหร่ ธาตุน้ำแข็งบนพื้นดินก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และแม้แต่ร่องรอยของผลึกน้ำแข็งเพียงเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นในอากาศ ทำให้ระดับการป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต่อหน้าชนเผ่าสาวน้ำแข็งมีหญิงสาวร่างบางสวมเสื้อผ้าสีอ่อนยืนอยู่ ล้อมรอบด้วยผลึกน้ำแข็งราวกับริบบิ้น ถือไม้เท้าอยู่ในมือหันหน้าเข้าหาถังซานและคนอื่นๆ ในบรรดาสาวสาวราชินีแห่งเผ่าสาวน้ำแข็งที่สง่างามอย่างยิ่งหวงปิงปิงหัวหน้าของเผ่าสาวน้ำแข็งที่ยืนอยู่ ท่านผู้เฒ่าไม่เจอกันนาน ถังซานพูดเบาๆแล้วโค้งคำนับเล็กน้อยหลังจากทั้งหมดนี้อยู่ในอาณาเขตของคนอื่น และใบหน้าของหวงปิงปิงยังคงต้องได้รับ หวงปิงปิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นถังซานสุภาพมาก แสดงบรรยากาศของชนชั้นสูงที่เขาไม่เคยพบมาก่อน ชูร่า หวงปิงปิงเรียกออกมาเบาๆตอบกลับ แม้ว่าสีผมของถังซานจะเป็นสีฟ้าอ่อน แต่ออร่าบนร่างกายของเขาไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ปรมาจารย์ หลังจากที่ได้เห็นหวงปิงปิงแล้ววู่ปิงจี้ก็ก้าวไปข้างหน้า หลังจากที่วู่ปิงจี้นำบัลลังก์เยือกแข็งมาฝึกฝนสายเลือดของเผ่าสาวน้ำแข็งก็ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เช่นกันและส่วนใหญ่เป็นเครดิตของหวงปิงปิง หวงปิงปิงมองไปที่วู่ปิงจี้ข้างหน้าเขา หายใจออกเพื่อสัมผัสจากนั้นพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ไม่เลว เมื่อเห็นผิวของหวงปิงปิงดีขึ้นเล็กน้อยถังซานก็มีการคำนวณในใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อแก้ปัญหาภาวะเจริญพันธุ์ของเผ่าสาวน้ำแข็งก่อนหน้านี้ เขาไม่เพียงแต่คิดวิธีการเท่านั้น วิธีที่ดีที่สุดคือการแต่งงานกับเผ่าสาวน้ำแข็งและมนุษย์ เพื่อที่ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งของมนุษย์จะพัฒนาได้ในอนาคตเท่านั้น ยังอาศัยมนุษย์กลุ่มใหญ่ไม่ช้าก็เร็ว วันหนึ่งหญิงน้ำแข็งจะถูกดูดกลืนโดยมนุษย์และมนุษย์บางคนจะสามารถได้รับความสามารถธาตุน้ำแข็ง เผ่าสาวน้ำแข็งเป็นผู้หญิงทั้งหมด และโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาทั้งหมดไม่เคยติดต่อกับสังคมมนุษย์ พวกเขาทั้งหมดรู้สึกใหม่มากสำหรับถังซานและคนอื่นๆ แม้ว่าจะมีการกดขี่ของหวงปิงปิง แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่แอบมองถังซานและคนอื่นๆ ยังคงคุยกันอยู่ทำให้บ้านเกิดรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในสวนสัตว์ แต่ความแตกต่างคือคนเหล่านี้เป็นสัตว์ที่ถูกส่งมา ท่านผู้เฒ่าเรามาที่นี่อย่างรีบร้อนไม่ต้องการการต้อนรับใดๆเราจะช่วยพี่อาวุโสบุกเข้าไปรับเขากลับมา และเราหวังว่าสหายคนอื่นๆของฉันสามารถฝึกฝนที่นี่ได้ ถังซานพูดตรงๆเมื่อเห็นภูเขาเขาไม่ได้คุยกับหวงปิงปิงมากนัก ไม่วู่ปิงจี้ต้องอยู่เขาซ่อนความลับว่ากลุ่มเผ่าสาวน้ำแข็งของเราสามารถสืบเชื้อสายต่อไปได้หรือไม่ เมื่อได้ยินว่าถังซานต้องการนำวู่ปิงจี้ออกไปหวงปิงปิงก็ไม่เห็นด้วยเลย บทที่ 626 เมื่อรู้สึกถึงการต่อต้านของหวงปิงปิงถังซานก็กล่าวอีกครั้งว่า ผู้เฒ่าเนื่องจากลูกหลานของทั้งมนุษย์และเผ่าสาวน้ำแข็งสามารถบุกทะลวงไปสู่ระดับพระเจ้าและแข็งแกร่งกว่าคุณ คุณยังคงคิดว่าวิธีแก้ปัญหาดังกล่าวผิดใช่ไหม คำพูดของถังซานทำให้หวงปิงปิงพูดไม่ออก เหตุใดคุณจึงต้องการแก้ปัญหาความต่อเนื่องภายในแคลน ไม่ใช่แค่ทำให้แคลนแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าพลังของสายเลือดอ่อนแอลงเรื่อยๆหลังจากการต่อเนื่องของเผ่าพันธุ์ของตัวเอง และแม้กระทั่งวันหนึ่งเมื่อการกำเนิดของมหาอำนาจระดับเทพจะโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเห็นจริงๆหรือไม่ เมื่อเห็นหวงปิงปิงจมอยู่ในความคิดถังซานก็หยุดและพูดอย่างเข้มงวดว่า ยังคงเป็นปรมาจารย์หวงปิงปิงที่ดูถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา หวงปิงปิงลังเลเขาไม่สามารถยอมรับการแต่งงานระหว่างเผ่าสาวน้ำแข็งและเผ่าพันธุ์อื่นๆมาโดยตลอดและผู้อาวุโสคนอื่นๆในกลุ่มก็ไม่สามารถยอมรับได้เหตุผลคืออะไร คุณกลัวว่าสายเลือดของเผ่าสาวน้ำแข็งจะเสียหรือไม่ คุณกลัวว่าเผ่าสาวน้ำแข็งจะไม่สามารถดำรงอยู่และหลอมรวมได้ในอนาคตหรือไม่ ไม่มันก็แค่เมื่อได้ยินว่าหวงปิงปิงรู้สึกผ่อนคลายเล็กน้อยถังซานก็กล่าวคำอำลา ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เฒ่าควรเข้าใจ มีอะไรเหรอ หวงปิงปิงถาม ปีศาจหิมะ ถังซานไม่ได้อธิบายอย่างละเอียด เพียงแต่เอ่ยอย่างแผ่วเบา หวงปิงปิงลังเลอีกครั้งถอนหายใจเบาๆและพูดกับถังซาน อย่างที่คุณพูดในตอนต้นเพราะโชคในตอนเหนือสุดขั้วกำลังน้อยลงเรื่อยๆมันถูกรวบรวมโดยสารบรรพบุรุษและศูนย์กลางของแผ่นดินใหญ่และการฝึกฝนก็เร็วขึ้นด้วยมันยากขึ้นเรื่อยๆปีศาจหิมะที่ด้านบนสุดของขั้วโลกเหนือก็ค่อยๆไปตามทิศทางของพลังงานจิตวิญญาณและพัฒนาไปสู่แผ่นดินใหญ่ เดิมทีเราจะได้รับมรดกได้ยากเมื่อก่อนหลังจากปีศาจหิมะ 2-3 ตัวบุกเข้าไปในเผ่า ชนเผ่ามากกว่า1โหลก็เสียชีวิต ในที่สุดการห้ามรอบๆเผ่าก็ถูกตั้งขึ้นโดยผู้เฒ่าผู้เสียสละตัวเองและยืนกรานในเรื่องนี้ไม่นานนัก หลังจากพูดเรื่องนี้ฮวงบิงบิงไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่ห้องโถงหลักพร้อมกับถังซานและคนอื่นๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโชคถังซานไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนทุกทวีปจะมีที่ที่พลังงานหายากเสมอถ้าคุณไม่ออกจากที่นั่นคุณก็จะค่อยๆหายไปเหตุผลนี้การพัฒนา ในตอนนี้โปรดขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ปล่อยให้พี่ชายอาวุโสทำการสืบทอดหลังจากการพัฒนาเรามาหารือเกี่ยวกับปัญหาความต่อเนื่องของสาวน้ำแข็งฉันคิดว่าคุณจะมีข้อสรุปบางอย่างในตอนนั้น หวงปิงปิงได้ยินคำพูดนี้นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในขณะนั้นพยักหน้าและกล่าวว่าแต่ถ้าเขาฝ่าเข้าไปได้เขายังต้องการน้ำแข็งลึกลับหมื่นปีใกล้กับยอดภูเขาหิมะอย่างน้อยก็พันปีน้ำแข็งลึกลับและต้องการดูดซับน้ำแข็งลึกลับจิตวิญญาณในนั้นใช้เพื่อเปิดโอกาสในการบุกและคราวนี้สัตว์หิมะโจมตีเผ่าของเราแต่ยังรู้สึกชิ้นส่วนของน้ำแข็งลึกลับในเผ่า ถังซานเดาได้แล้วเมื่อเขาได้ยินคำพูดของหวงปิงปิง ฮวงบิงบิงมองไปที่ถังซานและกล่าวว่าในขณะที่คุณเดาน้ำแข็งลึกลับชิ้นนั้นถูกทำลาย งั้นคุณต้องการให้เราขึ้นไปบนยอดเขาหิมะเพื่อช่วยนำน้ำแข็งลึกลับมาหรือไม่ใช่ถ้าคุณมีพลังที่จะขึ้นไปบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะเพื่อนำน้ำแข็งลึกลับมานับหมื่นปีฉันคิดว่าผู้อาวุโสจะรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของคุณและในขณะเดียวกันคุณจะสามารถรับโอกาสในการทดลองเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณอย่างที่คิด บทที่ 627 การเผชิญหน้าราชาปีศาจหิมะ 1 การขึ้นไปบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะเป็นการทดสอบที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาแต่หลังจากเจออันตรายแล้วก็ไม่สามารถเสริมกำลังใดๆได้หากมีใครตามหลังจริงๆพวกเขาจะรอดไม่ได้ นี่เป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับความร่วมมือและความสามารถของคนหลายๆคนแต่ตอนนี้เผ่าสาวน้ำแข็งต้องการใครสักคนที่คอยคุ้มกันแม้ว่าคนอื่นจะสามารถไปกับพวกเขาได้ความร่วมมือจะไม่สามารถดำเนินการได้ในเวลาอันสั้น หลังจากที่หวงปิงปิงออกไปทุกคนก็ถูกสาวใช้พาไปที่ห้องในห้องโถงใหญ่และได้อาหารทุกประเภทจากเผ่าสาวน้ำแข็ง แม้จะว่ากันว่าความแรงของทุกคนไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาหารเพื่อรักษาสัญญาณชีพแต่พวกเขาไม่เคยเห็นอาหารจากเผ่าสาวน้ำแข็งเลยและทุกคนก็กินเยอะไปครึ่งทางถังซานบอกทุกคนเกี่ยวกับการไปที่บนยอดเขาหิมะคราวนี้แม้แต่ตู่ไปซึ่งมักจะขี้เกียจก็สนับสนุนให้ไปหาซวนปิงให้พี่อาวุโส เสี่ยวถังทำไมเราไม่ไปละอันตรายเกินไป พี่ใหญ่ฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงเราแต่การที่เสี่ยวถังพาเราไปอย่างน้อยเราก็รับประกันความปลอดภัยได้ ตั้งแต่ถังซานหนีจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนก็มีความเข้าใจในความแข็งแกร่งของถังซานมากขึ้น สายตาของทุกคนหันไปหาถังซานเพราะคำพูดของกู่ลี่ค่อยๆถังซานกลายเป็นแกนหลักของทีมนี้เขายังประสบความสำเร็จและแพ้ แต่ด้วยอารมณ์ของถังซานเขาจะไม่ไปได้อย่างไร เมื่อพวกเขาไปที่เผ่าสาวน้ำแข็งพวกเขาก็เตรียมพร้อมแล้ว ถึงเวลาทดสอบพวกเขาแล้วไม่ใช่หรือ หลังจากที่ทุกคนพักผ่อนแล้วพวกเขาก็พร้อมที่จะออกเดินทางก่อนมืดและไม่ต้องแวะมากนักสำหรับเผ่าสาวน้ำแข็ง ถังซานพบหวงปิงปิงและทำให้ชัดเจนหวงปิงปิงไม่ได้คาดหวังว่าถังซานจะพร้อมที่จะจากไปในไม่ช้านี้ และรู้สึกตกใจเล็กน้อย ยังไงก็ตามผู้เฒ่าหวงเราจะระบุได้อย่างไรว่าน้ำแข็งใดคือว่านเหนียนซวนปิง เมื่อคุณไปถึงก้นภูเขาหิมะคุณจะสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีของซวนปิงตามธรรมชาติ นั่นคือที่มาของเชื้อสายสาวน้ำแข็งของเรา ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่รู้สึกผิด ตกลงเราจะกลับมาโดยเร็วที่สุดและฉันหวังว่าผู้เฒ่าสามารถคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความต่อเนื่องของเผ่าสาวน้ำแข็งได้ เป็นการดีที่สุดถ้าความคิดของคุณและกลุ่มสามารถบรรลุข้อตกลงได้ นี่คือเรื่องจริงของถังซานครั้งนี้ ถ้าเขาสามารถช่วยวู่ปิงจี้ได้ในเวลาเดียวกับการบุกเบิกเขาได้นำหญิงที่แข็งแกร่ง 2-3 คนจากเผ่าสาวน้ำแข็งกลับมาที่เมืองเคอรี่และจะมีความช่วยเหลือมากขึ้นในเวลานั้น ก่อนที่หวงปิงปิงจะตอบกลับแท้งซานก็หันกลับมาและเดินไปที่ยอดภูเขาหิมะ ใต้ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทุกชนิด ตามตำนานมีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในบริเวณนั้น แต่เนื่องจากนิสัยการดำรงชีวิตของเขา เขาจึงไม่เคยปรากฏตัวบนแผ่นดินใหญ่เลย เสี่ยวถังขอบคุณ หลังจากที่เดินออกจากดินแดนของเผ่าสาวน้ำแข็งแล้ววู่ปิงจี้ก็กระซิบกับคน 2-3 คน โอ้รุ่นพี่พวกเรามากันเป็นกลุ่มและถ้าพวกเราที่เหลือต้องการคุณจะไม่ไปเหรอ ถูกต้องพี่อาวุโสแม้ว่าเราจะผ่านไฟและน้ำเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ วู่ปิงจี้เหลือบมองเฉิงจื่อเฉินโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เห็นว่าเฉิงจื่อเฉินจ้องมองตรงมาที่เขา หน้าแดงเล็กน้อยก้มหัวลงอย่างรวดเร็วและพูดหลังจากนั้นเล็กน้อย แม้ว่าฉันตายฉันจะตายพร้อมกับคุณ ยอดของภูเขาหิมะอยู่ห่างจากเผ่าสาวน้ำแข็งเพียงวันเดียว ในตอนเย็นผู้คน 2-3 คนที่ควรจะไปถึงก่อนมืดในวันรุ่งขึ้นและพวกเขาจะเคลื่อนไหวได้หลังจากพักผ่อน